That is what you sound like.
Did I mix my magics?
ฮีโร่ดามนี่ก็ดูแน่น จิ้มแล้วทอมสันแมะนิชาผม โดปาดครับผมแล้วนิชาหาเหลี่ยมเข้าไปจิ้มสวนครับโอ้เรียบร้อยทอมสัน คือหนีไม่พ้นอีกแล้วนะจำใจต้องทอร์นาโดครับแต่เมื่อกี้ทอร์นาโดไม่พี่แกไม่ Cold Snap นะ เอ้ย Cold Snap แล้วก็ถอยนะอาจจะแบบระยะมัน ยังไงก็ตายผมก็เลยยอมแลก โซแคชเชอร์ไปแล้วถอยครับปั๊ปเป้เจอไฟซอมครับ และซักซ่ายิงอีกหนึ่งทีเรียบร้อยครับเมื่อกี้เหมือนมีง้างๆจะหุบตัวเองหรือเปล่ายื้อเวลาแต่ก็ไม่รอดดีฮะ ย้อนไปครับฝ่ายซอจับหุบเลยฮะปั๊ปปี้ฮะ เอาอิลูชันเบียดไว้ผมทางด้านของเซฟตายผมเจอปั๊ปปี้ไล่ฆ่าเรียบร้อยไหมฮะแรกๆกัน โฮลิมอเลย มีก่อนหน้าทางด้านของฝั่งนี้เจ้าเพชรก็ตายนะ ลงไว้ฮะสเปียร์ยัดลงต่อฮะไม่ติดต้นไม้ ตอมเหยียบลงไว้ฮะไม่โดนอีกที แต่ด้านมิดวันก็มายิงไม่หยุดครับ ทางด้านนี้คราไดปาดไปหยอดไฟสเปซสวนไปหรือเปล่า ไม่ตายผมแล้วนี่เว็บฟอร์มมายิงครับได้บีบใส่ใส่นั่นโหยับซอตายครับผมส่วนมาทอมแมนเจอซักซ่าผมจัดการด้านล่างฮะ ตอนโดและยิงพีครับ เปิดเยอะกันต่อยับซอตายฮะ นั่นเซฟผมจับบูดไว้ แล้วอารีนาบัตเปิดมาครับทางด้านนี้เอาโดนสตาร์ทก็ใส่แต่ท็อปสันก็ตายหมดโดนปั๊ปปี้การสเปียร์ยัดลงต่อครับใส่หน้าโดของอันเดอร์ลอดอันเดอร์ลอดตายฮะ สกอร์เป็นห้าต่อหกครับตีตื้นขึ้นมาอีกทีฮะทางด้านทีม Secret และเงินนำอยู่ สามเค ฮะยิงอัดเข้าที่ด้านมิดวันฮะสเปราจับล็อกไว้ สเปียร์ยัดไปครับผมเวฟฟอร์มอัดเข้าย้ำต่อจับภูมิลงไว้ครับปั๊ปเป้ ทอร์นาโดปาดครับ ไซโคนอันดิสเบิลนั้นมาทำว่าแมนตายสต็อป อับลงย้ำก่อนครับมีชาไม่โดน ด้านนี้โคสแนปเราก็ อี เอ็ม พี มานาหมดไปเบเบอร์เมส อยากจะวิ่งเราก็ใส่โบกด้วยนั่นชาโดว์รีมหนึ่งทีทอร์นาโดปาดตามหลังไม่โดนนะ ไปผม อี เอ็ม พี ระเบิดยัดลงต่อฮะ เบนแลมไถเข้าไปครับใส่เตอร์โดของฝั่งนิชานิชาเรียบร้อยฮะแต่ด้านอินวอเกอร์ว่าไงครับผมจะเทอร์ไลท์ปาออกซักซ่าบอกนิดไปแค่หนึ่งเท่านั้นทางด้านของซักซ่าตายผมโดนปั๊ปเป้ฆ่าไปเป็น double kill ครับ โดนเนินครับด้วยเดมินิกเพิร์กส์นั่นเอง ไล่ค่อยๆเก็บเงินกันไปฮะตอนนี้มีออคิดแล้วครับทางด้านเนเจอร์โปรเพตครับชิ้นต่อไป บี เค บี ส่วนฝั่งเทมพลาก็บลิงเดโซนะครับสเปลาล็อกไว้ที่เซฟครับผมตรงกลาง เข้ามาเจอทอร์นาโดปัดแล้วครับเนี่ยแล้วจิ้มย้ำๆเจอสต็อปอีกเออสปินเตอร์ไปครับเดมเพอร์ไลน์ครับผมเข้ากลางโดงครับโดนเชนสตันเชนซีซี ไม่รอดฮะ มาสผมได้บลิงมาแล้ว นี่ครับโอสแนปเปิดไฟใส่รัวฮะดับบิวไซยัดลงย้ำต่อปั๊มเป้ครับเรียบร้อยฮะ ตีด้านหัวเช้าว่ามิดเลนแตกกันไปทอร์นาโดปาดครับ ด้านไซครับอ้อมออก ขวานั้นเอาสวดให้กราวไว้ครับโดนไซเลนไปครับบอลฟิงเรียบร้อยเปล่าเกือบตายผมรีสเตนขึ้นได้ทันนะ เรื่องนี้เปรมๆครับ ตีกองไล่มาพี่น้องมาเลยครับ ยิงคนย้ำๆโอ้สแนปไปผมไม่ได้เดินครับมาทำว่าแมนตายฮะจะมาโซโลคิวครับแต่ไม่ไหวได้ฮะ โดปาดไปอารีนาครอบสองครับผมแล้วก็เจมครับละลายมาแล้วทอมสันกับเดโนของฝั่งเนี่ยอันเดอร์ลอร์เซฟตายครับดับเบิลคิวก็ได้นิชาครับ อิ่มอร่อยไปฮะ สกอร์ตอนนี้เป็นสิบต่อสิบเอ็ดครับ มอร์ฟิงแมนเตอร์สไตล์ ชิ้นต่อไปเป็นอะไรฮะน่าจะอีทูเบตเลยหรือเปล่าหรือว่า บี เค บี ก่อน ส่วนทางด้านโลของ Invoker Discord ครับแล้วก็ Vessel เลนบนนี้ไซเลนย้ำอีกแล้วสเปลาล็อกไม่ทันครับมาทำว่าแมน เออร์สปินเตอร์เรียบข้างไปแล้วพยายามจะถอยครับรวบดึงกับไม่ทันแล้วก็เทเลไลท์ปาดิสเบอร์ย้ำต่ออารีนาบัตเปิดมาผมแล้วก็สเปียร์ยัดลงไปต่อที่อินวอเกอร์ครับ เออร์สคาวเด้งเอาสเปซสองครับ มิดวันยิงยับยับผม เวฟอร์ไม่ได้ก็คูดาวฮะแล้วก็ถอยย้อนกลับมา จับหุกแล้วก็โซแคชเชอร์ไปครับอันนั้นทอมสันสเปียร์ยัดลงต่อทอมสันตายครับไล่เก็บงานแล้วตอนนี้เทนิชาครับมาทำว่าแมนไม่รอดเหมือนกันครับมิดวันไงครับรีสแตนโซ่ครับ รีรีไว้หรือเปล่าดาร์กลีเปิดมาครับเซฟพาเพื่อนกลับบ้านไปฮะ เดินสายนี่จะมาสเปียร์ผมแต่ไม่ทันนะ โดปาดมาแล้วก็ อี พี ยัดลงต่อครับใส่ด้านของมาทำว่าแมนมาทำว่าแมนแตกไฟบอลแล้วมิดวันไปแล้วดับเบิลคิวสเปียร์ยัดลงได้หรือเปล่าครับท็อปสันก็ถอยย้อนออกไปเออร์สคาวเด้งมาจังหวะนี้ครับผมทางด้านตัวของฝั่งนี่ครับชิมพร่าผมเสียด้านตัวของฝั่งเอจิสไปฮะ ขึ้นมาใหม่ต่อไม้สต็อปเหยียบมันมาไม่ทันครับผมแต่ซันเลฉีดปัดเข้ามาครับโนวันตายเบนแลนไทยเข้ายับต่อผมนิชาไม่รอดเหมือนกันฮะ เข้ามาจังหวะนี้กับไซสเปียร์หน้าด้านของท็อปสันไปก่อนครับ ทอร์นาโดปาดมาไม่โดนครับ เผาเลื่อนกันไปเก็บรูนมาเป็นรูนอาเคนนะเวฟฟอร์มตามก็ตีบุกปาดพี่น้องไปเลยไปสเปียร์ยัดลงไม่ทันครับ เบนดามิดวันจัดการไซไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จับหุบลงครับปาเป้ชาโดเรียมฮะเดินไล่ตามครับผมสักซ่าฮะ โอ้สแนปเปิดไว้ฮะสเปลาล็อกไว้ซันเลฉีดมาครับ เรียบร้อยผมละลายครับทอมสันเวฟฟอร์มมาต่อเนื่องครับมิดวันยิงก็ใส่มาทำแมนครับแตกไปหนึ่ง แล้วก็กูมาตีด้านโอไข่ครับไข่แตกหรือไข่ระเบิดไข่ระเบิดไปครับ ดิมิกเพิร์กเด้งมาต่อครับทางด้านของมิดวันครับวาร์ปกลับได้ทันหรือเปล่าวาร์ปกลับไม่ทันหมดเจอนิชาครับเข้ามาจิ้มตายไปฮะ ตายสามกับทีม OG ครับผัดกันรุกผัดกันรับนะ ส่วนซักซ่าผมด้านนี้ก็ตายไปฮะ ข้างๆครับ โดนด้านของซูเปอร์โนวาเผาหน้าไหมก็พี่เอลเดอร์ท่านมา บี เค บี รัวๆหรือเปล่านะน่าสนใจครับ อารีนาเอาบัตรเปิดมาโปรยด้านแซฟไปสเปย์ยัดลงต่อที่อินโวครับ ใส่โคนขึ้นดิสเวอร์ไวเออร์สมิเตอร์จับรวบตึงเข้ามาไหมอินโวเกอร์ละลายไปก่อนครับส่วนนั้นมิดวันก็ต้องถอยฮะ เซนิแคปเปิดมาอีกทีฮะ บี เค บี มาแบบเน้นๆครับนิชา เออเสื้อเปิดไปแล้วก็นี่แคนเซิลครับผมทางด้านของดาร์กลิมครับ ได้จากคนชาร์จหนึ่งครับผมยิงต่อที่เทมปลาเทมปลาได้คุมอีกแล้วครับผมแล้วก็สเปียร์ยัดลงต่ออีกทีครับมิดวันโดนเข้าไปแต่เทมปลาก็ตายครับเดินไม่ออกครับเจอล็อกขารัวๆฮะสโมกมาฮะ เวฟฟอร์มอัดที่ปั๊มเป้ผม ลงไว้ เข้าไปยิงรัวๆครับยิงไม่หยุดในชาโดเรียมครับ ยิงเข้าไปในทางด้านอารีนาไม่ได้แต่ก็ตายดีครับ ทางฝั่งไซครับเข้ามาอารีนาแบบเหงาๆฮะเขาอยู่ในอารีนากันเต็ม ชื่ออะไรฮะโอ้แบบเมนวางลงก็เวฟฟอร์มมาต่อยิงครับใส่รัวใส่รัวใส่แบบไม่หยุด ใส่รัวไม่หยุดปีกบีเปิดกันไว้ครับทางด้านโลของฝั่งมิดไฟครับยิงสู้กันต่อหันมาใส่ด้านซ้ายครับผมได้บีบซ้ายตายฮะ เวฟฟอร์มเข้าย้ำอีกทีครับผมไล่ไปเคิร์สคาวแปะไว้ที่นั่นนิชานิชาพิงออกครับ แล้วก็สไตล์เปิดมาไม่ถึงครับผมอ่าโดนสตาร์เคิร์สคาว รอเวฟฟอร์มครับมิดวันเวฟฟอร์มเข้าถึงตัว กระเป๋าแตกหรือเปล่าเห็นโดนโคสแนปครับกระตุกกระตุกนิดๆเกาะยังไม่แตกครับเกาะหนาอยู่ปิงเข้าป่าไปแล้วครับนิชา แล้วทอร์นาโดปาดไปไม่โดนครับผมนิชารอดไปได้ครับ ด้านบนนี้บวกกันโลชานะ ใส่เข้าไว้ครับผมอันเดอร์ลอดตายครับเซฟจะคอนเทนโลชาหรือเปล่าฮะสเปียร์ยัดลงต่อที่มอฟฟิงอ่ะมอฟฟิงโดนไปหนักครับ ยังไงดีครับทอมสันพยายามพยุดสแปมให้ใส่โคนขึ้นอัดไว้แล้วก็จะสเปียร์เปล่าเวฟฟอร์มออกไปได้ครับ เอาตีโลชายับกันต่อไหมไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แล้วตอนนี้เลือดของนาทีโมจิสเปราวล็อกไปแล้วก็ถอย ยังไม่เห็นมอฟฟิงยิงด้วยชาโดเรียมครับรัวๆเลยส่วนใหญ่ไปอยู่ใกล้มากกว่า นี่ก็ อี เอ็ม พี ครับผมไล่กันไปฮะฝ่ายนั้นมาทำว่าแมนถอยครับ อารีนาเอาบัตรมาง้างสเปียร์ผ่านเข้าไปครับใส่หน้าโดของฝั่งอินวอเกอร์ อินวอเกอร์ไม่รอดผมทบสันตายครับดาร์กริมเปิดครับเซฟเจอไซเลนทันหรือเปล่าไม่ทันผมแกนวาร์ประเบิดครับทางด้านโดของฝั่งอันเดอร์ลอดผมแล้วจิ้มย้ำต่อโนเทลตายผม นิชามาแบบเดือดครับมิดวันจะวาร์ปได้ไหมวาร์ปไปได้ผมสเปียร์มาไม่ทันนะ วาร์ปไปนี่เกือบตายฮะ รีเฟลคชั่นมาไซส์ผมอยากจะเข้าไปอารีนาออฟบัตฮะมิดวันโผล่มายิงเวฟฟอร์มแล้วก็โอ้โหแรงจัดครับผมต้องเปิด บี เค บี ส่วนแล้ว ข้อเสียก็คือเนี่ยถ้าเขาเปิด บี เค บี ไปยิงเชนเรียครับอัดต่อเนี่ยไม่ได้แล้วมิดวันเจออารีนาขั้นมันไว้ก่อนแล้วตายไปฮะฝ่ายด้านโดของฝั่งนิชาก็เจมครับมาแรกกันยับอีกที วางลงไปพิษออฟมาลิสแล้วก็ด้านโดเคิร์สข่าว ปล่อยย้อนไปก่อนฮะทางด้านนิชา ยิงอัดเข้าอินโวเกอร์ผมเรียบร้อยฮะไซเลนค่าสบายๆครับ แต่นี่ดักวิโลถอยครับผมไม่มีวาร์ปครับ ชาโดว์ไวซันสแปมมาเจอด้วยพอดีฮะ โซแคชเชอร์ย้ำกันก่อน แล้วกริมเมอร์ถอยไปซันเลจีตามครับ จะมีทั้งเจมส์กับผมมองเห็นเห็นสเปียร์ยัดลงต่อหน้าฮะ ที่ทางฝั่งฟินิกซ์ ตอนนี้บุกปาดไปแล้วก็เรียบร้อยครับกดระเบิดพิษมาฮะบัมเป้จากการซักซ่าฝั่ง อินโวเกอร์นะ ปิดมาต่อครับผมก็ไปสองครับได้ผ่านไปโนเทลตายแล้วเซฟก็ไม่รอดฮะ อารีนาออฟปัดครับผม อี พี ระเบิดไปโดนนั่นยับสอ มันโดย้ำฮะใส่ ลงไปเต็มๆครับ นิชาก็มาจิ้มครับผมแต่ก็ไม่ไหว นะโผล่มาครับผมโฟกด้วยครับยิงยิงก่อแตกไปยิงแรงจัดครับครึ่งหลอดครับชาโดเรมนั่นเองเลขสวนมาใส่นั่นบอมฟิงครับผมเทอร์ไลท์พยายามจะดิสเบิลไว้แต่ไม่ทันนะผมบอมฟิงตายครับ เซฟครับผมเจอสเปล เปิดดาร์กลิปไปก่อนครับผมฝั่งทางด้านนี้ก็ยิงบาแรกแตกครับนิชาครับ ทอร์นาโดปาดมาครับ นิชารอเกราะแล้วครับรีเฟลคชั่นนะ บาแรกบนแตกครับไหลต่อกลางหรือเปล่าฮะทางด้านทีม Secret ฝั่งนั้นใส่ครับผมสโมกเดินเกมเข้าใส่ฮะใส่แคปหนึ่งเข้าไปกลิมเมอร์วางย้ำต่อฮะ ปิงก็ไปเฮกเลยครับผมแล้วจิ้มใส่นั้นอันนั้นหลอดครับทางด้านมอมฟิงครับผมยิงยับยับที่มาทั้งแมนครับยิงช่วยกันครับมอมฟิงเริ่มจะไม่ไหวสเปียร์ไปแยกล่างหลบสเปียร์ครับทางฝั่งนี้ไข่ระเบิดไปอีกครั้งได้ปาดเข้ามาย้ำต่อแล้วก็พยายามที่จะปาดเทอร์ไลท์ปาปาดเทอร์ไลท์ไปแล้วฮะ ทางด้านมอมฟิงครับผมหนีสุดขอบโลกแล้วสเปียร์ยัดลงต่ออีกทีมาทั้งแมนรับไม้ต่อหรือเปล่าเอ่ยทางด้านของเยลซอยิงยิงเข้าไปหลังนี้ไงผมพี่เรามาเล็กครับจับล็อกขาเรื่องตัวของฝั่งนี่ฮะ นิชาอยู่แล้วก็รีกุมกลับครับซื้อเกิดมาครับชาโดว์ดิมอน ส่วนนี้เดี๋ยวก็มีอีออนดิสนะ หวานเจอไปแล้วไอซ์วอลมาต่อฮะ บุบลงไว้ครับเต็มๆเอ้า วิ่งใส่แล้วครับเนี่ยดิฟลิงบาร์ทันหรือเปล่าไอ้มอมฟิงตามโถมาปั๊มปี้ถอยไปครับส่วนส่วนน้ำสันตายครับผมพยายามจะชาโดว์เรียมยิงครับผมแต่ไม่ไหวก็เจออารีนาขั้นครับมอมฟิงแตกฮะ ถ้าปั๊มปี้ไม่ได้ในดาร์กริปครับผมกลับไปก่อนฮะเซฟ ด้านนี้ก็แรดโดโตเบโซต้าครับผมยิงทาวเวอร์อย่างเดียวฮะ ยิงแบบไม่หยุดครับไม่มีบายแล้วอินวอเกอร์กับด้านโตของฝั่งมอมฟิงครับ แล้วไล่ยัดลงต่อครับผมนีชาจัดการซักซ่าไปเฮกเปิดมาฮะที่อันเดอร์ลอดอันเดอร์ลอดเดินออกไม่ไหวแล้วตายไปฮะ ดับเบิลคิวนั่นนีชาครับ
That is something. The Radiant now have mega.
เมกาครีมได้แล้วกล่าว จี จี ไปแล้วฮะ ก็จบเกมกันไปครับผมเป็นหน้าทีม Secret ชนะไปครับในเกมนี้เสมอกันหนึ่งหนึ่งครับต่อกันในเกมสามฮะ พระเจ้าเครื่องติดแล้วครับ อย่าหยองอะไรเนี่ยอย่าหยองใส่พระเจ้าเลยทีเดียวฮะ อินโบเกอร์เกมนี้เหมือนโดนตัดออกจากเกมตั้งแต่กลางเกมฮะ สี่สิบสี่นาทีจบเกมครับ ข้ามไปสามสิบหก kill ครับทีม Secret พอนิชาออนไลน์ปุ๊บโถมยับยับครับตามที่ผมบอกไว้ฮะเพราะว่าทางด้านตัวของทีม Secret น่าจะโถมครับ มัฟฟิงผมว่าไอเดียดีนะ ออกอากานิมมาก๊อปปี้ดักวิโลมายิงชาดูเรียมรัวๆฮะ แต่มันเป็น timing ที่ เนโจเพดกับทางด้านเทมพลาเนี่ยมี บี เค บี แล้ว ตัวของเอ่อ ชาดูเรียมเนี่ยมันเป็น Magical Damage ครับ มันไม่ทะลุ immune นะฮะ แล้วก็ เวลายิงรัวๆเนี่ย จังหวะที่ บี เค บี หมดแล้วก็ยังมี arena ของนันไซครับกั้นกำแพงไว้ฮะทำให้ยิงเข้ามาไม่ได้ครับ ตัดได้ดีครับไซเกมนี้ถือว่าเป็น playmaker ชั้นเยี่ยมเลยฮะ โอ้จะจัดครับผมเทมพลานี่ใส่ทางด้านโดของ Hyperstone เนี่ยเร่ง Attack Speed ทั้งแบบเต็ม มีเฮกมี ทางด้านโดของสตานิกครับเดือดดานมากฮะเกมนี้เทมพลา เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อครับในศึกการแข่งขันนะ Omega League ครับ Immortal คู่ระหว่าง Secret กับ OG เกมสามเดี๋ยวจะกลับมาพบกันอีกครั้ง